เวลา 15 นาฬิกา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงเปิดงานวันสตรีไทย ประจำปี 2557 ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โอกาสนี้พระราชทานโล่เชิดชูเกียรติแก่สตรีไทยดีเด่น ประจำปี 2557 จำนวน 126 คน และรางวัลเยาวสตรีไทยดีเด่น ประจำปี 2557 จำนวน 25 คน สภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่ายจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 12 เพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 82 พรรษา 12 สิงหาคม 2557 และให้สังคมตระหนักถึงบทบาทความรู้ความสามารถของสตรีไทยโดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้วันที่ 1 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันสตรีไทยตั้งแต่ปี 2546 และพระราชทานให้ดอกคัทลียาควีนสิริกิติ์เป็นดอกไม้สัญลักษณ์ประจำงาน พร้อมกับได้มีพระราชสวนีเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2546 เกี่ยวกับหน้าที่ของสตรีไทยโดยขอให้มุ่งเน้นหน้าที่หลัก 4 ประการ คือ 1. พึงทำหน้าที่แม่ให้สมบูรณ์ 2. พึงทำหน้าที่ของแม่บ้านให้ดี 3. พึงรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นสตรีไทย มีความนุ่มนวลอ่อนโยน สุภาพเมตตา และยิ้มแย้มแจ่มใส และ 4. พึงฝึกฝนตนเองให้มีความรู้ความสามารถ ช่วยรักษาและเชิดชูเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของชาติ รวมถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นให้สืบทอดไปยังอนุชนรุ่นต่อไป ภายในงานปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดพลังสตรีไทยพลังสามัคคีสู่สากล มีนิทรรศการและกิจกรรมต่างๆ เช่น นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นิทรรศการจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน นิทรรศการแสดงประวัติผลงานสตรีไทยดีเด่น ประจำปี 2557 และการเดินแบบเพื่อแสดงวิวัฒนาการการแต่งกายของสตรีไทยในยุครัตนโกสินทร์เป็นต้น